ตอนที่ สี่สิบสาม เป็นประตู
ระวังแบบเบอร์สิบย่าชิงตัวครับสองคนท่านต้องเล่นเข้ากู้กันแน่นอนเลย
นี่ การจะทิ้งการประกบเจ้าเบอร์สิบเอ็ดนั่นก็ดูจะเสี่ยงไปหน่อยแต่ว่าถ้ารุมแย่งบอลจากเจ้าเบอร์สิบนั่นได้ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว อย่า
วินโดนรุมสามคนแล้วค่ะพ่อ
เติมขึ้นไปช่วยไม่ทันซะแล้วด้วยสิ
ประกบสามเลยเหรอ กะแย่งบอลไปครองให้ได้เลยสินะ
โอ้กระแทกแบบนั้นมันฟาวแล้วนะครับ
โดนนิดหน่อยถึงกับยืนแทบไม่อยู่เลยเหรอ บอลพลิกกลับหลัง
มาวินเตะบอลไขว้หลังเลี้ยงผ่านระหว่างกลางของผู้เล่นเทพอุดรเลยครับ
เจ้านี่ตามติดไม่เลิกเลยแฮะ น้อยขนาบสองข้างเลยเหรอ
ไม่ให้ผ่านแล้วเว้ยจอดแค่ตรงนี้แหละ เฮ้ยไอตัวแสบเอ้ย จะได้ใจเกินไปแล้วนะ ไม่ยอมให้เปิดบอล
แบ็กซ้ายเทพอุดรกลับตัวมาทันยื่นเขามาเตรียมบล็อกทางบอลมาวิน
มาวินใช้ท่าราโบน่าจ่ายลอดขาผู้เล่นเทพอุดรไปได้ครับ บอลถูกจ่ายทะลุช่องไปให้ท็อปหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษของเทพอุดร
ฉันไม่ยอมให้แกโชว์ฟอร์มเด่นอยู่คนเดียวหรอกน่า หนนี้ไม่ยอมพลาดอีกแน่
เฮ้ยหยอ จะไปไหน
นี่ทำไมตัวโตนักวะ
ผู้รักษาประตูของเทพอุดรพุ่งออกมาตัดบอลโดยทันควัน
เจ้าหมอนั่นอ่านออก
ใช้เท้าซ้ายสกิดบอลที่ส่งมาให้กระดอนขึ้น
ท็อปหมุนตัวตวัดบอลครอสลูกไปยังหน้าประตูได้ครับ
บอลพุ่งแรงเร็วตรงไปหน้าประตู
มาเลย
ไม่ปล่อยให้ยิงได้หรอกเว้ย
กดศูนย์หน้าตัวความหวังของประกายดาวเตรียมเข้าฮอสทันที มา
ก๊อตสะบัดหลุดการประกบของหน่อเมืองจนได้
ถ้าพุ่งมงตอร์ปิโดบก เยอะ เข้า ไม่ถึงบอลเหรอ
ขอโทษนะครับพี่ก๊อต ที่ไม่ได้จ่ายบอลให้พี่
โกลเป็นประตูครับประกายดาวได้ประตู
มาวินพุ่งโหม่งทำประตูให้กับทีมประกายดาว ขึ้นนำทีมเทพอุดรไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เฮ้อ ปรบมือสิครับ รออะไร
เฮ้ย <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ